งานกับเอ็กแซกเป็นเรื่องแรกเลย
ถามเลย
ใช่ค่ะ เรื่องที่สอง
เอาบรรยากาศเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
เรื่องนี้เหรอคะเป็น แม่เลี้ยงค่ะ เป็นแม่เลี้ยงของพระเอกก็คือ อายุเท่ากับพระเอกเนี่ยค่ะ แต่ว่ามาเป็นภรรยาใหม่ของพ่อพระเอก
ค่ะ
ร้ายเลยไหมคะ
ไม่ร้ายนะคะ แต่ว่าพระเอกก็จะมองว่าเราแบบ เห็นแก่เงินอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากคืออยู่กับพ่อเขาเพราะว่าสมบัติ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเปล่าหรอกคือเราแบบว่าอยู่เพราะว่าเราพ่อเขาเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพระเอกก็จะเข้าใจว่าเราเนี่ย คือเหมือนกับจะเหมือนกับร้ายด้วยกันตลอดอะ ก็คือพอพระเอกแกล้งพอพระเอกแบบว่าไม่ชอบเราปุ๊บเราก็ไม่ยอมพระเอกเราก็ใส่กลับไปกับพระเอกแบบแรงๆอะไร
หวนกลับมาเล่นละคร
ต้องมีแบบว่าเขาสนิทไหมหายไปนานมาก
อืม
อืม
ก็ต้องฝึกอะค่ะ ก็คือเข้ามาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยกับพระเอกกับกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
หายไปกี่ปี
เออ
หายไป8 ปีแล้วค่ะ
โอ
8 ปี
้ เรียกว่ายังไงแบบเคาะสนิมด่วนไหม
เคาะสนิมเยอะไหมครับ
ไม่นะจริงๆแล้วก็คือแบบ จริงๆแล้วเราการเล่นหนังกับการเล่นละครมันก็ต่างกันตรง
อืม
ไดอะล็อกบ้างอะไรบางทีเล่นหนังไม่ค่อยพูดนะแต่พอมาเล่นละครแบบบทยาวมากเลยจำไม่ได้
ทำไมถึงตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้ครับ
พี่ตักอะไร อะไร
อืม
ก็ชอบบทด้วยอะค่ะก็คือที่เล่นก็คือตอนที่เอฟแฟกโทรไปแล้วก็บอกว่าอยากให้ตาเข้ามาเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยอยากให้ ตาก็ดูบทแล้วก็แบบเอ้ยพี่เล่นเป็นแม่เลยเหรอ แม่เลี้ยงนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพออ่านบทปุ๊บก็ บทดีเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับเป็นคู่กัดกับพระเอกตลอดแล้วก็กับพ่อพระเอกเนี่ยก็คือ
อืม
มันเหมือนมีความรักที่แท้จริงอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแบบไม่ได้ดีเกินแล้วก็ไม่ได้ร้ายเกินคือมีความเป็นมนุษย์ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรามีความกังวลในส่วนของบทตรงไหนบ้างไหมครับ
ไม่นะคะจริงๆแล้วตักว่าบท ที่ตักรับตักก็คือตักก็ดูบทแล้วแล้วก็บทก็ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตักว่ามันแตกต่างจากที่ตักเคยเล่นด้วยอะค่ะคืออย่างเราเล่นหนังก็จะแรงมากจนแบบบางครั้งเรากลับมาเล่นละครเนี่ยถ้าเราไม่แรงคนอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ย
อืม อืม
อืม
ทำไมมันต่างกันจังอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอบทนี้ก็คือมีความเป็นตัวตนของ ความเป็นจริงมากขึ้นก็คือเราไม่ได้เล่นอะไรที่แบบดีเกินหรือแบบร้ายเกินคือ พี่เขาก็บอกว่าบทเนี้ยมันต้องแบบธรรมชาติที่สุดอะค่ะก็คือคนมันก็ต้องเจ็บพอเจ็บปุ๊บมันก็ต้องแบบมีตอบโต้กลับไปอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ซีเรียสกับบทแม่อะไรเลยใช่ไหม
คือถ้าเป็นแม่เลยเนี่ยซีเรียสแต่ถ้าเป็นแม่เลี้ยงไม่ซีเรียสเพราะว่า <laughs> แม่เลี้ยงก็คือ ก็คือยังไม่แก่
อืม
กลับมาเล่นละครครั้งนี้มีใครมีส่วนช่วย
แล้ว
train เรื่องบทเรื่องอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ก็จริงๆแล้วก็มีค่ะก็คือผู้กำกับหนังเรื่องละครเรื่องสาวน้อยก็เทนะคะ
อืม
อันนี้จะกลับมาละครยาวเลยไหมครับ
ไม่อะค่ะก็จะรับเล่นเรื่องนี้เรื่องนึงอะค่ะแล้วก็ยังไม่ได้รับปากว่าจะเล่นเรื่องอื่นเลยอะค่ะเพราะว่าเรื่องนี้บทดีก็เล่นแต่ถ้าเรื่องไหนที่แบบยังไม่ชอบไม่เล่นก็ไม่เล่นเลย
อืม
ในของละครมีติดต่อมาเยอะไหมคะ
แต่ก็มีติดต่อเข้ามาใช่ไหม
ก็มีเรื่องนี้ค่ะแล้วก็มีหลายเรื่องก่อนหน้านี้แต่ว่า
อา
มัน
เราดูบทใช่ไหม
เราก็รู้สึกว่า ไม่
อืม
แบบว่าคือบางครั้งเราเล่นมันไม่เหมาะกับตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เสียดายโอกาสหรือว่าอะไรใช่ไหม
ไม่เสียดายโอกาสคืออะไรอะคือหมายถึง
อืมที่ผู้ใหญ่เขายื่นมาให้อะไรเงี้ย
อืม
คือจริงๆแล้ว เราก็เสียดายนะคะแต่ว่าอะไรที่เราเล่นแล้วมันไม่ดีคือแบบมันไม่สนุกหรือคนดูรู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกเราแคร์คนดูมากกว่าค่ะ
อืม
อา
คาดหวังไหมคะ กลับมาเล่นละครครั้งนี้คาดหวังกับการกลับมาละคร
ก็ คาดหวังว่าจะเล่นได้แล้วคือเล่นได้แล้วคนดูชอบอะค่ะ
อืม
และเห็นว่าตั๊กจะวางมือเรื่องของงานเซ็กซี่ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย
ไม่ได้วางค่ะคือตาก็ทำงานตามปกติเนี่ย
ตาคะถามถึงเรื่องลำยองนิดนึงเพราะว่ามีกระแสบอกว่ามีเราติดอยู่ในรายชื่อด้วยมีคนมาทาบทามเรื่องนี้หรือเปล่าคะ
ตั๊กไม่เคยมีใครมาทาบทามเรื่องนี้เลยจริงๆแล้วจะบอกว่า ตั้งแต่เป็นข่าวครั้งแรกนี่คือไม่เคยมีใครติดต่อมาเลย
อืม
แล้วตั๊กก็ไม่รู้ว่าจะมีชื่อตั๊กไปทำไมอะค่ะก็งงเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
คือถึงมีเนี่ยเราก็ยังไม่รับคือเราอยากเล่นนะคะแต่ว่า ถ้ามีคนติดต่อมาเราก็ต้องดูบทอยู่แล้วอะค่ะและอีกอย่างหนึ่งเป็นทางพี่ ภรรยาของพี่ออฟใช่ไหมคะคือตั๊กชอบพี่ออฟกับภรรยาของพี่เขาอยู่แล้วคือพี่เขาทำหนังดีทำละครดี คือแล้วเราก็อยากร่วมงานกับเขาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีติดต่อมาก็คือไม่เล่นนะคะก็คือเราก็จะไปบอกว่าเราจะอยากเล่นได้ยังไงอะไรก็ยังงงว่ามีชื่อเราไปเกี่ยวข้องกับ
ตอนนี้ยังไม่มีติดต่อ
อืม
เขาได้ยังไง
ถ้าทางผู้ใหญ่ยื่นข้อเสนออย่างงี้มาเรายินดีจะลองศึกษาดูบทไหมครับ
อุ้ยไม่หรอกค่ะเพราะว่าทางช่องสามเขาก็มีนักแสดงในสังกัดเยอะอยู่แล้วเขาคงไม่ปล่อยบทนี้มาถึงมือคนมาถึงหนูกับคนที่ไม่ได้เซ็นกับช่อง
อืม เออ
พูดอย่างนี้เหมือนน้อยใจอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่เพราะว่า เราก็รู้ดีอยู่แล้วค่ะว่าเรื่องของธุรกิจเรื่องของอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมชาติอะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตั๊กอยู่กับหนังก็คือ เราไม่ได้แบบว่าลงมาเต็มตัวอยู่แล้วกับละครนะคะเพราะว่าลงมาเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วก็ไม่ได้รับปากว่าจะลงมาตลอดคือเราก็ต้องกลับไปเล่นหนังเหมือนเดิม
ตั๊กครับกับหนังจันดาราล่ะ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้กำลัง เตรียมตัวจะถ่ายอยู่ค่ะ
อ๋อสรุป
เริ่มเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
เริ่มเป็น28มีนาค่ะ
ในส่วนของบทเราแรงแค่ไหนครับในส่วนของ
จันดารา
จันดาราใช่
เอ่อ
ครั้งนี้ที่ทำ
ต้องรอดูเอาเองดีกว่าเพราะว่า ตาก็ไม่รู้จะพูดได้แค่ไหนอะค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งยังไม่ได้ถูกสั่งให้พูดด้วยเพราะว่าทางหม่อมเขาจะมีเรื่องของการแสดงเรื่องของอะไรอีกเยอะเลย
อืม
แต่ว่าเริ่มถ่าย
อะค่ะ
แต่หลายคนค่อนข้าง
ทำแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มถ่าย28มีนา
แต่หลายคนค่อนข้างจับตาด้วยความเราก็เป็นเซ็กซี่ด้วยอะไรเงี้ยกลัวมันจะแรงนิดนึงอะไรเงี้ย
คือตัก จริงๆเราที่ตักเล่นเรื่องนี้เพราะว่าหม่อมน้อยกำกับเพราะว่า
อืม
ตักชอบในฝีมือกำกับของหม่อมน้อยมากแล้วหม่อมน้อยก็เป็นผู้กำกับที่ นักแสดงทุกคนที่ได้ร่วมงานแล้วไม่มีทางที่จะออกมาแย่แน่นอนคือออกมาดูดีเสมออะค่ะถึงและถึงแม้ว่าเราแล้วหม่อมก็จะไม่มีทางให้เราเล่นแย่
อืม
อืม
ท่านก็จะช่วยเราในทุกๆเรื่องอะค่ะ
กระแสแรงตั้งแต่ยังไม่ได้ถ่ายเลยอย่างนี้กดดันบ้างไหมคะ
อืม
ไม่ ไม่กดดัน